เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้ จะมา สุ่มแต้มเบิกเนตรขออภัยนะพอดีผมกำลังเคี้ยวไอ้นี่อยู่ ฝรั่ง 620,000 แต้มนะครับ ให้กับตัวของผมอิชิดะตัวนี้ก่อนอันดับแรกเลย ผมมีตัวที่ต้องสุ่มอยู่เยอะมากๆครับณตอนนี้ ก็จะมีนอยโทราซาเอลอาพอนโรครับ อุนเคโอราครับ มายูริครับ อิชิดะครับ แชท อันนี้ใส่ตัวลิงก์ครับ ถ้าเกิดแข็งแกร่งลิงก์แข็งแกร่งตัวเราก็แกร่งนะสำคัญมาก ก่อนอื่นขอ อิชิดะก่อนเลย อิชิดะเขียวปี มา พร้อมไหม หนึ่งครั้ง อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เป็นไร SP เหมือนเดิม สวยอยู่ แต่เราต้องการ SP 3 ดาวครับ ไม่เอา ฉันเอา SP อาจจะมีเสียงดังรบกวนนิดหน่อยนะ มา ป้องกันไม่เอา ไม่ใช่ตัว PVP บอกก็ไม่เอาโอ้โหมาทำไม 2-3 รอบวะเนี่ย SP โอ้โห3 ดาวไม่ได้เพราะออก1 ดาวซะเลย ฉันต้องได้3 ดาวเท่านั้น ATK ไม่เอา เอา SP 3 ดาว มันยากครับ มันยาก บางทีมันง่าย บทจะง่ายก็ง่ายเกิน ตอนยากก็ยาก ไม่เอา ไม่เอา ฟาร์มแบบกระจุยกระจายแล้วทีเนี้ยแล้วรอ ฟาร์มน้ำหอม แบบผู้แข็งแกร่ง ป้องกัน3ดาวเลย ไม่เอาโว้ย ตอนแรกเรามี600,000 600,000 R 620,000ใช่ไหมเดี๋ยวเราสุ่ม ให้ครบก่อน แล้วเราจะดูว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ เขาขั้นเกลือนะเนี่ย เขาขั้นเกลือนะเนี่ย ยากเย็นเกิน เลือด มาแล้ว 300,000โอ้โห หมดไป 320,000ครับ ป่าอิชิดะเราจะแข็งแกร่ง โอ้ my god ต่อไปมายุริเหรอ มายุริผมได้อะไรวะ ขอดูหน่อย SP 1ดาว โอเค มายุริก็ขาดคัมภีร์เหมือนกัน ไป จะได้ไหมเนี่ย พลังแห่งโมทนาสาธุ โอ้นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ชึบชึบ โอ้โห นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้โห ATK มันคนละสายกันมุ้ย คือเราต้องเอา SP 3 ดาวนะครับ แต่ถ้าแบบมันไม่ได้จริงๆ เราเอาเป็นสีส้มก็ได้ครับ สีอื่นกรุณาอย่า มันไม่ตรงสายกัน ไม่ใช่ อันนี้มันเหมาะกับ PVP อันนี้มันเหมาะกับตัว ATK ไม่ใช่ ตัว SP 1ดาวกับ Critical 3ดาว เอาเป็น Critical ก่อนดีกว่าครับ ป้องกัน เดี๋ยวสุ่มไปสุ่มมามันจะเอา SP 2ดาวมาหลอกล่อเรา คอยดูนะ โอ้โห ไอ้ตระกูลสีฟ้ามาโคตรบ่อยอะทุกคน โคตรกวนตีนเนี่ย น่ะ ฟ้ากับแดงอะ แม่งออกอยู่2อย่างเนี่ย มี600,000แต้มสุ่มได้ตัวเดียว เกินไม่อยากจะเอ่ย โอ้ยใจอย่าว่างั้นงี้นะ ป้าฟ้าผมสุ่มตั้ง 8 เท่าไหร่วะ 800,000 ไม่เอาโว้ย แต้มสุดท้าย เอา 1 2 3 4 ฮึบฮึบฮึบ ไม่ได้ครับ 600,000แต้มสรุปสุ่มได้ตัวเดียวนะฮะ สำหรับที่ตรงสายนะ ไม่เป็นไร แต่มายุริก็ถือว่าได้ SP มาก็ถือว่าแบบมันแก้ขัดนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไว้นี่นะ ฝากความเกลือไว้ให้ทุกคนได้ชื่นชมแล้วกันครับ สวัสดีครับ